สวัสดีครับ พบกับช่อง ทู ที ปิ้งไก่นะครับ ช่วงนี้ไม่มีรถ ทู ที มารีวิวนะครับ ก็จะมีรถสี่จังหวะนะครับ รถมือสองนะครับ ใช้ไปขายไปนะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าของเป็นข้าราชการนะครับ รถสภาพสวยนะครับ คันนี้เป็นรถโมเดลปีสิบเอ็ดนะครับ จดปีสิบสามนะครับ รถจดปีห้าหกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ลายที่สองนะครับ รถสวยเลยนะครับคันนี้ เดิมๆนะครับ ยางดอกยังไม่บวมนะครับ คันนี้เพิ่งได้มานะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็สภาพก็ถือว่ายังดูดีเลยนะครับ ไปลองขับมาแล้วครับ อัดมันๆนะครับ เครื่องนี่เงียบๆเลยนะครับ รถไม่มีรอยล้มนะครับดูแล้วเครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ โซ่สเตอร์นี่เหลือๆผ้าเบรกได้นะครับผ้าเบรกหลังหนาๆเลยนะครับ อันนี้สภาพนี่ล้างออกนะครับ แต่ยังไม่ได้ล้างนะครับผ้าเบรกหน้าโอเคนะครับ สีนี่ตัวจริงนี่ยังเงานะครับ เงาวิบเลยนะครับ ว่ารถเขาจอดแต่ในร่มนะครับถ้าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีรอยบ้างอย่างนี้นะครับ รอยเข็นเข้านะครับ รอยเข็นเข้าโดนประตูประตูอะไรพวกนี้ รถขับดีเครื่องดีมากนะครับ เครื่องคาร์ดเคิร์ดนี่ยังไม่หอนเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ลองไปวิ่งมานะครับ ประมาณสักหกเจ็ดโลนะครับไม่นะครับ หน้าไม่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยนะครับ กุญแจมีสองดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งก็จะเป็นดอกแท้นะครับ เดี๋ยวเราทำการสตาร์ทเครื่องครับ เครื่องนี่เงียบๆนะครับ ซี บี อาร์ นี่จะเป็น twin cam นะครับ จะมี cam สองตัวนะครับ จะมี cam สองตัว ถ้าเป็น อาร์ สิบห้า เนี่ยจะเป็น single cam นะครับ แต่เป็นสี่วาล์วครับ ซี บี อาร์ ก็สี่วาล์วนะครับ แต่เป็น twin cam นะครับขวัญใจขวัญใจ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ พอดีมีคลื่นแทรกนะครับนิดหน่อย คันนี้นะครับรถ ขายนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เอกสารครบโอนนะครับ ได้ไปใช้งานคุ้มๆนะครับ ไม่มีรถมารับก็นั่งรถโดยสารมา ขับกลับสบายเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า นะครับ บางทีคอมเมนต์มาอาจจะ ไม่ค่อยได้เปิดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ จับจองเป็นเจ้าของเลยนะครับ ดูนะครับ รถมันสวยจริงๆนะครับ รถหลายปีก็จริงนะครับ แต่ว่าสภาพ แบบเนี้ยผมบอกเลยว่าหายาก ส่วนใหญ่รุ่นเนี้ยจะเป็นขวัญใจรถเก็บหนี้นะครับ แต่คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ อ่า คันนี้ เจ้าของ เจ้าของก็ เป็นลำดับ ที่สามนะครับ อ่า เป็นลำดับที่สามนะครับ เพราะว่าคันแรกตอนแรกเลยเป็นรถของ ธกสนะครับ ก็ซื้อมานะครับ โอเค ก็รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ